ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงเริ่มกังวลสัญญาใหม่โกนาเต้ไม่คืบลิเวอร์พูลยังไม่มีความคืบหน้าใดๆในการบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์พีทโอรุกนักข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าเปแอสเชและเรอัลมาดริดต่างก็จับตาสถานการณ์ดังกล่าวและอาจตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ดาวเตะวัย 25 ปีจะเหลือสัญญาอีกเพียง 12 เดือนในเดือนมิถุนายนและหงแดงอาจจะยอมขายเขาออกไปมากกว่าที่จะปล่อยให้เขาออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวในปี 2026 ฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยครั้งแรกว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มเจรจากับโกนาเต้เมื่อเดือนตุลาคมแต่ยังคงไม่มีความใกล้ชิดในการบรรลุข้อตกลงสำหรับการขยายสัญญามันส่งผลให้มีกระแสที่แอนฟิลด์มากขึ้นเรื่อยๆว่ากองหลังรายนี้อาจได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมได้หากมีข้อเสนอที่น่าสนใจ ลิเวอร์พูลเองก็มีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของโกนาเต้แต่ก็ไม่ได้เชื่อว่าเขาจะเป็นตัวเลือกดีที่สุดในอนาคตระยะยาวสำหรับตำแหน่งนี้พวกเขากำลังมุ่งเป้าไปยังการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีมาร์คเกฮีของคริสตัลพาเลซและดีนฮุยเซ่นของบอร์นมัธเป็นเป้าหมายหลัก แฮร์รี่เคนกองหน้าของไบเยิร์นมิวนิกกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะกลับสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าโดยลิเวอร์พูลเป็นเป้าหมายหลักของกองหน้าทีมชาติอังกฤษในเวลานี้ข่าวจากเอลนาเซียงนานลิเวอร์พูลใกล้ที่จะต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์มากขึ้นกว่าเดิมเนื่องจากดาวเตะชาวอียิปต์ต้องการโอกาสอีกครั้งในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและบัลลงดอร์ในปี 2026 ข่าวจากเอลนาเซียงนานอย่างไรก็ตามหงแดงยังไม่มีความคืบหน้าใดๆในการเจรจาสัญญาใหม่กับอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังตัวกลางโดยเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแข้งวัย 25 ปีรายนี้ข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ หงลุ้นเซ็นเกฮีราคาลงจากซัมเมอร์ก่อนฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลอาจจะคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว 50-60 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วดีอีเกิลต้องต่อสู้กับความสนใจจากนิวคาสเซิลโดยทีมของเอ็ดดี้ฮาวต้องพบกับการถูกปฏิเสธข้อเสนอถึง 4 ครั้งสำหรับเซนเตอร์แบ็กรายนี้เชื่อกันว่าพาเลสต้องการเงินราวๆ 75-80 ล้านปอนด์สำหรับกัปตันทีมของพวกเขาในเวลานั้นแต่เกฮีจะเหลือสัญญาในถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คอีกแค่ 12 เดือนในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยเหตุนี้กองหลังวัย 24 ปีจึงสามารถเจรจาย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวกับสโมสรต่างแดนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2026 ตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่พาเลซเตรียมลดราคาค่าตัวของเกฮีในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่านิวคาสเซิลสเปอร์และเชลซีก็ร่วมวงล่าตัวเขาเช่นกันแต่หงแดงอยู่ในตำแหน่งดีที่สุดที่จะได้เซนเตอร์แบ็กรายนี้ไปครอง เกฮีเป็นตัวจริงของทีมชาติอังกฤษหลังติดทีมชาติเมื่อปี 2022 และก็มีชื่อในทีมของโทมัส ทูเคิลในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาสร้างชื่อให้ตัวเองจากผลงานที่โดดเด่นกับสิงโตคำรามที่เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูโร 2024 ที่เยอรมัน กัปตันทีมคริสตัลพาเลซลงสนามตัวจริงไป 34 นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ท่ามกลางข้อสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของเฟอร์กิล ฟานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้ที่จะหมดสัญญาในปี 2025 และ 2026 ตามลำดับ ฟาบิโซ โรมาโนรายงานว่าหลุยส์ ดิอาซเป็น1ใน 3 หรือ 4 ชื่อที่ติดโผในรายชื่อผู้เล่นที่บาร์เซโลนาต้องการอยากที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ โดยมีทีมงานผู้เกี่ยวข้องที่บาร์ซ่านั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ชิดกับผู้เล่นรายนี้ และแน่นอนว่ากับทางหลุยส์ มาเนล ดิอาซด้วยเช่นกันดิอาซยินดีที่จะลองมองหาประสบการณ์ใหม่ในสเปนหากว่าบาร์ซ่ายื่นข้อเสนอเข้ามาหาเขาจริงๆในหน้าร้อนนี้ทางนี้สโมสรจากซาอุดิอาระเบียเองก็ต้องการตัวดิอาซไปร่วมทีมด้วยในช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่นักเตะรายนี้ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อแต่พวกเขายังคงสนใจในตัวเขาอยู่จนถึงตอนนี้และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลจะเปิดรับข้อเสนอของปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย 28 ปีรายนี้ในราคาที่เหมาะสมที่สุดเนื่องจากว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมหงส์แดงเองก็เล็งที่จะทำการเปลี่ยนแปลงแนวรุกของเขาในฤดูกาลหน้าด้วยเช่นกัน โบเกอร์สเกลรายงานว่าจอห์นบาร์นตำนานนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลกล่าวว่าเฟอร์กิล ฟานไดค์คือผู้เล่นที่สำคัญที่สุดในการต่อสัญญาฉบับใหม่ขณะที่สัญญาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ใกล้จะหมดลงแล้วเช่นกันผมคิดว่าสำหรับเราแล้วสิ่งสำคัญคือต้องรักษาเฟอร์กิลเอาไว้ต่อไปให้ได้เนื่องจากสถานการณ์ของเซนเตอร์แบ็กในเวลานี้คุณไม่มีทางหาผู้เล่นที่ดีไปกว่าเขาได้เลยและถ้าหามาได้ราคาค่าตัวก็จะแพงจนคุณเชื่อว่าการขยายสัญญากับเขานั้นเหมาะสมที่สุดแล้วเรามีเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่ดีที่ต้องการคำแนะนำจากมุมมองของเกมรุกคุณมีโคดี้กาโป ลุยดิอาส ดิโก้โชตาส่วนแบ็คขวาคุณมีคอนเนอร์แบดลีย์ที่ standby รออยู่ไม่ว่าเทรนจะอยู่หรือย้ายออกไป ผมคิดว่าในแง่ของความสำคัญผมคิดว่าเฟอร์กิลจะเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่สุดที่ต้องรักษาไว้รองลงมาคือโมและเทรนตามลำดับต่อไป แต่เราต้องการผู้เล่นที่อยากเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลดังนั้นหากพวกเขาต้องการย้ายออกไปขอบคุณมากสำหรับสิ่งที่คุณทำคุณเป็นผู้เล่นที่รับใช้สโมสรแห่งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วจริงๆ ฟาบิโซ โรมาโนยืนยันอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเป็น2ทีมที่แสดงความสนใจและต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้การมองหาผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายที่สำคัญสำหรับทั้งสองสโมสรในตลาดซื้อขายในหน้าร้อนนี้และแน่นอนว่าพวกเขาก็มองว่ากองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย 25 ปีรายนี้ก็มีผู้เล่นที่มีความเหมาะสมมากที่สุดของพวกเขาเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นการยื่นข้อเสนอเพื่อทำการแข่งขันกันเพื่อคว้าตัวอีซักไปร่วมทีมของทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้และแน่นอนว่ามูลค่าของนักเตะอาจจะพุ่งไปถึง150ล้านปอนด์เลยทีเดียว ทอล์กสปอร์ตรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอแบบเปิด ซึ่งจะรวมควีวินเคลเลอร์ผู้รักษาประตูวัย 26 ปีของพวกเขา บวกกับเงินสดจำนวนหนึ่ง เพื่อขอซื้อตัวมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายดาวรุ่งจากบอร์นมัธในตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้แน่นอนว่าความสนใจที่หงแดงมีต่อเคอร์เคสนั้นกลายเป็นความสำคัญมากที่สุดของพวกเขาในการเสริมทัพในหน้าร้อนนี้ไปแล้ว และดูเหมือนว่าบอร์นมัธเองก็กำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ และเคยให้ความสนใจอยากที่จะได้ตัวเคลเลอร์ไปร่วมทีมด้วยเช่นกัน ทั้งนี้มีรายงานว่าบอร์นมัธตั้งราคาค่าตัวของเคอร์เคสเอาไว้ที่ 40-50 ล้านปอนด์ ส่วนลิเวอร์พูลก็ประเมินราคาค่าตัวของเคลเลอร์อยู่ที่ 25-30 ล้านปอนด์เช่นกัน ชัวร์หรือมั่วสื่ออิตาเลียนเผยแล้วเฟเดริโก เคียซ่าจะอยู่ต่อหรือย้ายออกจากลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ หลังไม่มีตำแหน่งที่ถาวรกับหงแดง เคียซ่าย้ายจากยูเวนตุสมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในราคาค่าตัวแค่ 12.5 ล้านปอนด์เนื่องจากเขาเคยล้มเจ็บยาวจนทำให้ทีมม้าลายยอมขายทิ้งแลกกับการรับทรัพย์ก้อนเล็ก ถึงขณะนี้ปีกทีมชาติอิตาลีวัย 27 ปียังไม่มีตำแหน่งในทีมตัวจริงของอาร์เนอร์สล็อตแม้กุนซือดัตจะเป็นคนเลือกเซ็นสัญญากับเขาด้วยตัวเอง โดยนายใหญ่สกินเฮดเคยเปรยว่าสตาร์ชาวเมืองพิซซ่ายังมีสภาพความฟิตไม่เต็มร้อย ซึ่งทำให้เขาได้ลงเล่นแค่ 11 นัดในทุกรายการรวมเวลาในเกมพรีเมียร์ลีกทั้งหมดแค่ 25 นาทีเท่าที่ผ่านมาสื่อเมืองผู้ดีระบุว่าหงแดงไม่มีแผนปล่อยเคียซ่าเนื่องจากต้องการเก็บเขาเอาไว้เป็นอะไหล่สำหรับพลิกเกม ขณะที่เอเย่นนักเตะเคยให้สัมภาษณ์เช่นกันว่านักเตะไม่มีความคิดอำลาถิ่นแอนฟิลด์ กระทั่งล่าสุดเมื่อ 22 มีนาคมเกาโชแมกาโต้เผยว่าทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกตัดสินใจโละเคียซ่าอย่างถาวรแล้วในซัมเมอร์นี้ โดยตัวนักเตะมีแนวโน้มย้ายกลับไปสร้างชื่อในบ้านเกิด หลังหลุดโผทีมชาติชุดทำศึกเนชั่นลีกกับเยอรมนี เนื่องจากกุนซือลูชาโน สปาเลติชี้ว่าเขาล้มเหลวที่เลือกย้ายไปเล่นในลีกอังกฤษและได้ลงสนามเพียงน้อยนิด พร้อมกันนี้สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าเคียซ่ามีโอกาสลงเอยกับนาโปลีเนื่องจากกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ต้องการได้ตัวแทนควีชาควาลัสเคเลียที่ย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงและเขาพยายามคว้าอาเลฮันโดกานาโชจากแมนเต็ดมาเสียบแทนเมื่อเดือนมกราคม แต่ไม่อาจปิดดีลได้ อย่างไรก็ตามเคียซ่าสมาชิกชุดแชมป์ยูโร 2020 จะต้องยอมรับค่าแรงที่ลดลงจากที่เขาได้รับกับลิเวอร์พูลหากเจ้าตัวต้องการย้ายกลับบ้านเกิดมาวาดลวดลายกับทีมลูกหนังของเมืองเนเปิลBBC Sport รายงานว่าไมเคิลโอเว่นตำนานนักเตะสโต๊กซิตี้เชื่อมั่นว่าไม่ว่าคนอื่นจะมองยังไงส่วนตัวแล้วเขามั่นใจว่าเขาคือตำนานนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลในความคิดของผมผมยังคงเป็นตำนานนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ก็พูดตามตรงเลยนะตอนที่ผมย้ายออกจากลิเวอร์พูลผมเกลียดที่จะกลับไปเล่นที่สนามแอนฟิลด์ในฐานะคู่แข่งในการเผชิญหน้ากับพวกเขาผมโคตรไม่ชอบมันเลยจริงๆและเมื่อผมย้ายไปอยู่กับแมนเต็ดผมรักช่วงเวลาที่อยู่ที่นั่นมากผมสามารถย้ายไปเอเวอร์ตันก็ได้เพราะผมได้รับข้อเสนอเช่นกันแต่แฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงเกลียดผมอยู่ดี ใครสูงสุดเปิดมูลค่า 25 นักเตะลิเวอร์พูลซีซั่น 2024-2025 หลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่มีค่าตัวประเมินสูงสุดในฤดูกาล 2024-2025 ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market ที่พิจารณาทั้งเรื่องอายุฟอร์มการเล่นและระยะเวลาที่เหลือของสัญญาเป็นต้น ดิอาซวัย 28 ปีมีค่าตัวประเมินอยู่ที่ 85 ล้านยูโร ขณะที่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาตามมาเป็นอันดับ 2 ที่ 80 ล้านยูโร อันดับค่าตัวประเมินนักเตะลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ 1 ลุยส์ ดิอาซ 85 ล้านยูโร 2 อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 80 ล้านยูโร 3 เทนอเล็กซานเดอร์โน 75 ล้านยูโร 3 โดมินิกโซโบสไล 75 ล้านยูโร 5 ดาวินนูนเยส 65 ล้านยูโร 6 โคดี้กาโป 60 ล้านยูโร 7 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ 55 ล้านยูโร 7 ไรอันกราเฟนแบก 55 ล้านยูโร 9 ดิโก้โชต้า 50 ล้านยูโร 9 อิบราฮิมาโกนาเต้ 50 ล้านยูโร 11 เคอร์ติสโจน 45 ล้านยูโร 12 ฮาวิเอลเลียต 35 ล้านยูโร 13 เฟอร์กิลฟันได 28 ล้านยูโร 13 โจโกเมส 28 ล้านยูโร 15 อลิซอนเบเกอร์ 25 ล้านยูโร 15 แอนดรูโรบสัน 25 ล้านยูโร 17 ควีวินเคลเฮอร์ 22 ล้านยูโร 17 เฟเดโกเคียซ่า 22 ล้านยูโร 17 เจเลลคอนซ่า 22 ล้านยูโร 20 คอสตาซิมิคาร์ 20 ล้านยูโร 20 คอนเนอร์แบลลี่ 20 ล้านยูโร 22 วาตารุเอนโด 12 ล้านยูโร 23 ไทเลอร์มอร์ตัน 8 ล้านยูโร 24 วิเตสลาฟยารอส 5 ล้านยูโร 25 ฮาวิเดวิส 500,000 ยูโร หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ